3 ปีเขาเอา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถแล้วก็แฟนเพจนพรถไถ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งกันสวนบักนาดพี่น้องเอ้ย เออโอ้ย สวนบักนาดแล้วก็สวนหวายเด้อยู่น้ำเดียว ปลูกอย่างอื่นหมู่เพิ่นก็ปลูกไปแล้วนี่ มื้อนี้มาปลูกหวายกับบักนาดเห็นบ่ ปาล์มเพิ่นก็ปลูกแล้วยางเพิ่นก็ปลูกแล้ว ทางใต้ก็เฮ็ดนาพี่น้อง อันนพรถไถเพิ่นก็เลยอัน ยางกับพ่อเฒ่าปลูกแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยปลูกหวายพี่น้องนี่ ปลูกหวายลงไปแล้ว40ขุม40เบี้ยแล้ว ปลูกหวาย นี่ ปลูกหวายเอามาตัวละ10 บาทพี่น้องเอ้ยอย่าแลนอย่าแลน มันสิล่ม
เบิดเงิน800เลย
เบิดเงินหลายร้อยเลยพี่น้อง เบี้ยบางนัดอันนี้
เลี้ยงนัดหันนึง
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ปานนั้นเพิ่นว่า ปลูกโลดซื้อกินเอาเขาเจ้าว่า ก็ยากแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮามักปลูกเฮ็ดจังไดซั่น เนาะ เฮามักปลูกเนาะพี่น้อง บางคนก็ว่าปลูกโลดซื้อกินเอาง่ายกว่า อ้าวเฮาสมมุติว่าเฮาแก่ตัวไปเนาะเรามาตัดปาล์มตัดปาล์มโอ้ยอยากกินมักนัดเด้เฮาก็มากินสวนเฮาแม่นบ่ล่ะโอ้ยอยากกินแกงหวายใส่ไก่เด้เฮาก็มาตัดเอาแม่นบ่ล่ะ เฮาอยู่ไร่อยู่นาจังซี่โอ้ยอยากกินหน่อไม้เด้เฮาก็ลงไปหาเอาพุ่นอยากกินปลาเฮาก็ลงไปหาอยู่ห้วยนะพี่น้อง ลางคนเพิ่นว่าเอ้ยอยากกินน่ะไปปลูกให้มันยากมันซ่าเปลืองน้ำเปลืองในจังเพิ่นว่า แต่เฮาก็บ่ฟังเนาะซูซี่เนาะพี่น้อง นี่ทางใต้ก็เป็นห้วยนะคะเป็นห้วยอ้อมเลยแล้วก็เป็นนา แต่คือมาก็เป็น พื้นที่ว่างแต่ก่อนก็ปลูกถั่วปลูกมัน เมื่อยเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยเอ็ดแหล้วพี่น้องปลูกถั่วดินก็2 ปีปลูกม่วงปลูกมันก็เมื่อย บัดนี้ก็เลย หันมาปลูกหวายปลูกมังนัด ไปกลับบ้านปะ กลับบ้าน เบิ่งเอาผู้ ตัวช่วย ไปหรือเอา
สู้
นี่ไง ตัวช่วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ตัวซอยสิพาไปเบิ่งมาลินใหม่พี่น้อง ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะ บ่อนนี้ก็เอาไว้ให้แม่ปลูกอัน ปลูกมันแก้วไว้พอได้กินเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ปลูกถั่ว ถั่ว นี่กกไผ่นบรถไถปลูกอันนี้ คา อยากกินก็บ่ต้องเข้ากลางบ้านเลยผู้อันนั้นมักพร้าว ยังบ่ทันมีเวลามาถางพี่น้องมักพร้าวแล้วก็ มักลิ้นใหม่เฮาก็ได้เป็น10กกแล้วนี่ เดี๋ยว ฝนตกอีกจักหน่อยสิมาใส่ปุ๋ย แล้วก็พรวนดิน ป๊าดอันนี้กะละใส่กะละใส่เป็นกำ สงสัยสะออนปุ๋ยเนาะ นี่ อันนี้หมากม่วงพี่น้องเอ้ย เซ็ดน้ำ
ปีละเทื่อ
แม่นใส่แนวใดกะดอกกะเดี้ย มาถางหญ้าปีละเทื่อ เบิ่งข้าวเพิ่นก็ได้ งาม อันเพิ่นปลูกแนวบ่ปลูกเด้ ให้เจ้าเบิ่งนี่ ปลูกต้นหมากไปพุ้น โอ้ย เนี่ยเพิ่นบ่ปลูก บ่ตีพ่อเฒ่าลาวด่าอีหลีดอก บ่ตีแม่เฒ่าลาวเว้า แม่นบ่ล่ะ ปลูกหมาก ปลูกหวาย ปลูกหมากตาลพุ้นพี่น้องเอ้ย นี่เด้ หมากอันนี้ ยังบ่ทำความสะอาด เด้ หมากไส้ก็มี หมากไส้ธรรมชาติ อันนี้หมากถั่วนี่ หมากหุ่ง หมากกล้วย มีเบิดพี่น้องเอ้ย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมน้องเดีย เหนื่อยไหม พี่กันเหนื่อยไหม
No.
<laughs> เหนียวเหรอ อ่ะ สวัสดีครับหน่อยน้องเดียว สวัสดีครับดู เหมียว เสียงอะไรเหมียว
แมว
ใครอยากเล่นน้ำห้วย
No. ลึก
มันลึกเหรอ ป้าเพิ่นเอาลงในจะกงมาดินใหม่นี่
เหนียว
กินหมากหุ่งก็มีกินพี่น้องเอ้ย พ่อจะไปล้างมือก่อนนะ ระวังเหยียบน้ำดิ หน่อไม้ก็บ่ได้ปลูกยากดอก อยากแต่ขาถิ่มพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ
โคตรลึก
ไปอะไรครับน้องเดีย ไก่หัวใจเยอะเลย เหยียบตรงไหน โอ้ย ไม่เป็นไร เป่า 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 เพียง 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 แล้วพี่กันบอกว่าไม่เป็นไร เอาเป่า ไก่หัวใจเยอะเลย
บ่เป็นจุดดอก
ออกแล้วไม่แนะนำ
ออกแล้ว
เจ็บไหม ไม่ต้องร้องไห้ คนเก่ง ฉีดยาให้แล้ว ข้อหาของการไม่ใส่รองเท้ามันเป็นแบบไหน ต้องใส่รองเท้านะ
อายยังบ่ซื้อ
ไป ผักอีตู่เหี่ย ถืกฝนงามขนาด ผักอีตู่เหี่ย
อิหยัง
ผักอีตู่
ไม่หยัง ไม่หยัง ไม่เจอ
ผักอีตู่
อีตู่
เดี๋ยวเอาเม็ดมันไปหว่านก่อน
ฮัลโหล
มีความสุขไหม อ่ะ ร้องเพลงสิ ร้องเหมือนเมื่อกี้สิ
ไม่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องซอยกันเก็บ ใส่เกิบพร้อม เอาเกิบพร้อม
ดอยเอียดเดีย
ตะเอ๊ะ กินอะไรสกปรก ไปขึ้นรถ รถบรรทุกอันนี้ <laughs> ซื้ออันนี้ไปปลูกสระอยู่หน้า นะ มะม่วงมะขาม